นั่นมันสอนใจได้ลูกนะมันพัฒนาได้พัฒนาใจได้สอนใจได้ จะสอนอย่างไรมันสอนเรื่องกายนี่มันก็สอนก็เพียงกับวิทยาภายนอกนะลูกนะ แต่ถ้าสอนใจนั้นสอนใจได้แล้วตัวนั้นเป็นตัวบุญตัวกุศล ถ้าว่าเป็นแก่นของบุญเออเขาว่าถูกนั่นนะ ฟังลึกในแก่นนั้นนะ แต่พอเรื่องกับวิทยาภายนอกมันก็เป็นเพียงการส่งผลธรรมดาธรรมดา พอสอนกายสอนวาจาอ้าวมันก็เหมือนเล่นละคร แต่ว่าถ้าสอนใจได้แล้วเออนั่นน่ะนะ สมบูรณ์บริบูรณ์ใจหากสอนได้นะลูกนะ ใจนั่น สอนได้ถ้ามีเจตนาดีที่จะสอนใจของตัวเองไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าวิญญาณไม่ว่าเทพบุตรเทพธิดา สอนได้นะลูกนะ แต่ว่ากายนั่นนะ ตอนนี้ถ้าจะพูดถึงว่าสอนได้ไหม แสดงได้แต่สอนไม่ได้ คือแสดงได้แต่ถ้าใจมันไม่ยอมมันก็สอนไม่ได้ เพียงแต่กิริยาแห่งการแสดง รูปร่างหน้าตาอ้าวตาม ขาวตามสูง ตัวนี้ มันเกิดมาในรูปร่างลักษณะนี้ด้วยวิบากกรรม ตัวนี้ตกแต่งไม่ได้ คือสูงต่ำตกแต่งไม่ได้ มันคือมานี้ ถ้าจะมาศัลยกรรมใหม่ก็ศัลยกรรมได้ก็เพียงแต่เปลือกนอก แต่ว่าตัววิบากกรรมตัวเดิมๆมันตกแต่งไม่ได้ แต่ว่าใจตัวนั้นตกแต่งได้นะลูกนะ แต่พูดตามสมมุติก็คือร่างกายจะสูงจะต่ำเกียร์ท่าทางจะเลวจะทราม มันก็เป็นของมันมาอย่างนั้น แต่ว่าตัวใจตัวนั้นมันสอนได้ สอนได้ สอนให้ใจเป็นใจดีก็ได้สอนให้ใจเป็นใจเลวก็ได้สอนให้ใจมีความโกรธก็ได้สอนให้ใจมันหายมันไม่ให้มันมีความโกรธก็ได้ สอนให้ใจมันละมันวาง เข้าสู่ มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่เมืองพุทธนิพพานก็ได้ลูกนั่นนั่นคือสอนได้ ตัวใจตัวนั้นสอนได้ สมควรยิ่งที่จะสอนใจพัฒนาใจของตัวเอง นั่นเปลือกนอกนี่ มันฉาทาเฉยๆสอนยังไงมันก็ดูแล้วมันก็เป็นเพียงนอกข้างนอกอ่ะ มันก็เหมือนข้างในเหมือนโลงศพ แต่ว่าใจตัวนี้มันถ้ามันสอนแล้วมันก็ส่งผลออกมาทั้งภายในนู้นส่งส่งผลจนถึงภายนอกแหละ นั่นคือสอนใจได้ นั่นพระเจ้าและพระสงฆ์สาวกสอนใจ ยุคในสมัย สองพันห้าร้อย กว่าปีนี่ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเพื่อสอนใจพัฒนาใจ ตัวนั้นโดยถ่ายเดียว เมื่อพัฒนาใจสอนใจได้มันก็ส่งผลสู่ภายนอกนะลูกสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดเลย เวลาเราเวียนว่ายตายเกิดเมื่อใจมันสอนได้แล้วมันก็เข้าสู่คติที่ดีเพราะสอนใจ ไม่ได้เอาเอาหมูไปนาเอาตาไปไล่ไม่ได้เอาใจไปเมืองนรกเมืองเปรตเมืองผี คือสอนใจใหม่นะรู้จักกาลเทศะสิ่งไหนควรไม่ควร นี่คือความเป็นจริง นี่คือการสอนใจพัฒนาใจ พุทธเจ้าอุบัติขึ้นตั้งศาสนาก็สอนใจอย่างเดียวนะลูกนะไม่ได้สอนอย่างอื่น เมื่อพัฒนาใจได้แล้วทุกอย่างมันก็พัฒนาครอบกันไปหมดเลย แต่ว่าถ้าพัฒนาเพียงภายนอกเนี่ยมันไม่ไปนะลูกไม่เข้าสู่ใจ ไม่มีในหลักคำสอน พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์อุบัติขึ้นอุบัติขึ้นลงที่ใจโดยถ่ายเดียวลงที่ใจโดยโดยถ่ายเดียวเป็นมหาเหตุอันยิ่งใหญ่ที่ใจตัวนั้น นั้นขอให้ลูกหลานที่เป็นดิน